อีสานบ่เจ้า <laughs> ฝนเสาตกใหม่ๆนะพี่น้องนะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้วกรุณาแชร์ให้คนอื่นได้รู้ได้เห็นนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อให้บอกความรู้แก่คนอื่นนำนะนะคลิปนี้มีดีมีเด็ด ปวดหลัง ปวดเอว ปวดน้ำแข้งน้ำขา ปวด ไอ้กระดูกทับเส้นนะ เบิ่งดีๆพี่น้องสูตรนี้มีสิทธิ์หายได้ทุกคนขอให้เฮ็ดตามโดยบ่ต้องพึ่งยานะครับ เพียงแค่แค่ว่าเขาอาศัยว่าเฮ็ดทุกมื้อแน่เท่านั้นเอง ง่ายๆง่ายๆพี่น้องเฮาสิมาเฮ็ดกายภาพบำบัดนะพี่น้องนะ อันนี้บ่ต้องใส่สมุนไพร อันนี้เฮามาเฮ็ดกายภาพบำบัดด้วยพรีเซนเตอร์เฮาซื้อหยัง
บุ๋มบิ๋มค่ะ
<laughs> รู้จักกันดีนะพี่น้องนะ <laughs> ท่าแรกนะพี่น้องเฮาสิบริหารเอวบริหารขาก่อนเอาค่อยๆก้มเอาขาลาบกับพื้นแล้วเขาก็ค่อยก้มลงนะพี่น้องนะ ผู้ใดเฮ็ดได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นนะอย่าไปฝืนนะพี่น้องเอามือละนิดละน้อยเดี๋ยวมันก็สิดีไปเรื่อยๆมันก็สิกินไปเรื่อยๆนะครับเอาเฮ็ดไป เออก็สิยังสิเฮ็ดประจำ เฮ็ดตามนะพี่น้องนะ เบิ่งลักษณะการนั่งนะพี่น้องขาขวากับขาซ้ายอยู่ต่างกันนะครับขาขวาอยู่ด้านนอกขาซ้ายอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ปัจที่นี่มา เอาอีหลาเฮ็ด ก้มลงมา
โน้มตัวให้สุด
โน้มตัวให้สุดนะครับโน้มตัวตัวให้สุดเลยเออเอามือชิดกันเนี่ย เออแล้วก็ไปทางขวาก่อนเออ ค่อยๆยืดไปนะครับยืดยืดยืดไป นะครับ เออแช่ไว้ก่อน มันสิตึงอยู่ส่วนนี้นะพี่น้องนะส่วนเอวนี่ ตึงขึ้นมาเบิดนะครับนี่คือตึงตึงตั้งแต่แขนฮอด สะโพกมับเลยนี่นะครับนี่ท่าที่หนึ่งที่นี่ ยกขึ้นโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วท่าต่อมานะพี่น้องขาเฮาสิเปลี่ยนสลับขานะพี่น้องจากขาเอาขาซ้ายมาอยู่ด้านนอกบัดที่นี่โน้มตัวลงมาโน้มตัวลงมาเออค่อยๆโน้มนะครับ อันนี้โน้มมาแล้วก็เวียนไปทางซ้ายเออเฮ็ดขยับขยับไปเรื่อยๆนะครับมันก็สิตึงตั้งแต่ส่วนดากฮอดส่วนแขนมับปลายแขนมับนะครับนี่เขาสิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ ท่านี่คลายเส้นกล้ามปวดหลังปวดเอวกล้ามเนื้อ หมอนรองกระดูก นี่ได้ดีเยี่ยมเลยนะพี่น้องขอให้เฮ็ดเป็นประจำเท่านั้นท่านี่นะแล้วก็แค่เขาเวียนซ้ายเวียนขวา มือละจากสองสามรอบนะพี่น้องนะแล้วเขาก็ประมาณจังซี่นะนะครับมือละเทียละสองสามรอบเขานับเป็นเทียหนึ่งนะครับ รวมถึงไปทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเข้าใจนะ <laughs> ประมาณเวลาที่เฮ็ดดีที่สุดคือ ยามก่อนไอ้ตื่นนอนขึ้นมาน่ะพี่น้องนะตื่นนอนขึ้นมาเฮา บิดซ้ายบิดขวาเฮ็ดจากเที่ยวสองเที่ยว สุดยอดอีหลีหายได้นะพี่น้องนะปวดหลังปวดเอวไอ้กระดูกทับเส้นนี่หายนะครับขอให้เฮ็ดเป็นประจำอันนี้หายด้วยกายภาพบำบัด วิธีนี้ถ้าพี่น้องเฮ็ดนี่รู้สึกว่าอาการของเอวและอาการ กล้ามเนื้ออย่างต่างๆดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เฮ็ดนะพี่น้องนะอันนี้บ่เชื่อก็ลองเบิ่งเท่านั้นแหละถึงจังสิรู้ <laughs> คนบ่ลองมันบ่รู้ดอกลองเบิ่งว่ามันสิดีแท้จังอีสานบ่เจ้าเว้าบ่ <laughs> ลองเบิ่งเด้อ <laughs> สูตรง่ายๆหายได้อีหลีเหมาะสำหรับคนที่อายุสี่สิบอัพขึ้นพวกมีปัญหาเรื่องเอวเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องเรื่องอหย่างต่างๆบอดี้ของเขานี่ <laughs> เป็นได้ล่ะให้เฮ็ดเมื่อกี้
ค่ะที่ได้
<laughs> ดีบ่
ได้ทดลองไปเมื่อกี้นะคะ รู้สึกว่าคลายไปหมดเลยค่ะ รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ เส้นตึงอะเนาะรู้สึกว่าคลายรีแลกซ์ได้มากเลยค่ะ
<laughs> อีหลีพี่น้องอีหลีอันนี้อีหลีนะครับ สูตรนี่สูตรดีอีหลีพี่น้องบ่ต้องไปพึ่งหมอนวด <laughs> เว้าเรื่องหมอนวดหูสันสองร้องนะพวกเจ้า <laughs> อันนี้นวดด้วยตัวเองนะพี่น้องนะเฮ็ดได้หายอีหลีนะครับ <laughs> อีสานบ่เจ้าเอาของดีมาบอกต่อแล้วพี่น้องสิบอกต่อบ่ล่ะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ